สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ราคาทองคำยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นทำ All-time High แตะ สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ มีแรงเทขายออกมาปิดตลาดเมื่อคืน สองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เพิ่มขึ้น หกจุดแปด ดอลลาร์ค่ะ นักลงทุนก็ยังพากันเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย กังวลว่ามาตรการภาษีสินค้านำเข้าของทรัมป์เนี่ย จะนำไปสู่สงครามการค้าทั่วโลก แล้วสิ่งที่ตามมาก็คืออาจจะเกิดความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกนะคะ ว่าก็คงอาจจะทำให้ เศรษฐกิจโลกเนี่ยชะลอตัวลงนะคะ หรือว่าอาจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือเปล่า อันนั้นก็คงต้องติดตามต่อไปว่าจะมีการประกาศภาษีสินค้านำเข้าสินค้าตัวไหนกับประเทศไหนเพิ่มเติม เงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงอย่างมาก ดอลลาร์อินเด็กซ์ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดหกหนึ่ง เป็น หนึ่งร้อยหกจุดสามสาม ก็เป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนราคาทองคำ ซึ่งเงินเยนเนี่ยแข็งค่าขึ้น มากที่สุดในรอบกว่า สอง เดือน เพราะก็มีการคาดการณ์ว่า บี โอ เจ หรือธนาคารกลางญี่ปุ่นอาจจะต้องปรับขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้หลายครั้ง แล้วก็มีตัวเลขผู้ขอสมัครว่างงาน รายสัปดาห์ของอเมริกาที่ออกมาสูงเกินคาดเพิ่มขึ้น ห้าพัน รายเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ราย ซึ่งตลาดประเมินว่าจะออกมา สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน รายนะคะสะท้อนให้เห็นว่าตลาดแรงงานสหรัฐก็อาจจะเริ่มอ่อนแอลง ดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจเดือนมกราคมก็หดตัว ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ มากกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะหดตัว ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากที่เดือนธันวาคมเนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ที่น่าสนใจกองทุน SPDR สองสาม ปีที่ผ่านมาไม่ค่อยมีบทบาท ต่อราคาทองคำนะคะ ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเข้ามาซื้อเท่าไหร่ แต่ว่าสัปดาห์นี้เข้ามาซื้อทองคำ ติดต่อกันเป็นวันที่สาม เมื่อวานเข้ามาซื้อ ห้าจุดเจ็ดสี่ ตัน สัปดาห์นี้ซื้อ ยี่สิบจุดหกหก ตันแล้วนะคะ ถือว่าน่าสนใจทีเดียว ซึ่งกองทุน SPDR เคยซื้อทองคำหนักมากๆ ก็คือช่วงเกิด วิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ ช่วงนั้น ก็เกิดความ ไม่แน่นอนสูงมากนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าอาจจะไม่เคยเกิดขึ้น แล้วก็ทำให้กองทุน SPDR ต้องเข้ามาซื้อทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากพอร์ตการลงทุน ส่วนคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเดือนกุมภาพันธ์ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเอ็ดจุดสาม ดัชนีภาคการบริการเดือนกุมภาพันธ์ตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็น ห้าสิบสามจุดศูนย์ นะคะ ที่น่าสนใจน่าจะเป็นภาคการบริการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสัดส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยอดขายบ้านมือสองเดือนมกราคมตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ สี่จุดหนึ่งสาม ล้านยูนิต ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนกุมภาพันธ์ตัวเลขตัวนี้เป็นทบทวนอาจจะไม่มีผลมาก ตลาดคาดการณ์ว่าจะเท่ากับประมาณการครั้งก่อนก็คือ หกสิบเจ็ดจุดแปด นะคะ แนวโน้มราคาทองคำคาดว่าเคลื่อนไหว sideway up ค่ะสังเกตว่า ตอนที่มีแรงเทขายออกมาก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะแต่ว่าถามว่าก็อาจจะมีความผันผวนที่เกิดขึ้นมาบ้าง ยังไม่เกิดสัญญาณซื้อมากเกินไป หรือว่าสัญญาณขายในระยะสั้นนะคะมันก็อาจจะไม่ต้องกลัวจะมีการปรับฐานลงอย่างรุนแรง แนวรับระยะสั้น สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ แนวต้าน สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ สองพันเก้าร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน หก ครั้ง ขายออกช่วงเย็น สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทถ้วน เพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาทค่ะ เงินบาทที่เมื่อคืนแข็งค่าขึ้นนะคะก็ สิบเจ็ด สตางค์วันนี้อาจจะเห็นราคาทองแท่ง มีการย่อตัวลงมานะคะ แนวรับ สี่หมื่นหกพันหกร้อย บาท สี่หมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาท และ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะยังยืนยันว่าลงทุนระยะยาวเนี่ยถือต่อไปได้ เก็งกำไรใน โกลด์ Future ซื้อที่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ โกลด์ Future ซื้อที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันเก้าร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ ก็อาจจะมีคำถามนะคะทองแท่งปรับตัวลงมาที่ระดับไหนน่าซื้อก็ ดูโซนประมาณ สองพันเก้าร้อย ถึง สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะตรงนี้อาจเข้าซื้อเก็งกำไรได้ ส่วนเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นถึง สิบเจ็ด สตางค์ สามสิบสามบาทห้าสิบสี่สตางค์ก็เป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง อย่างมากนะคะก็คงกดดันราคาทองในประเทศประมาณเกือบสองร้อยบาททีเดียว สำหรับเงินบาทแล้ว ยู เอส ดี Future ให้แนวรับแนวต้านเท่ากันค่ะแนวรับ สามสิบสามบาท สี่สิบห้าสตางค์นะคะก็น่าจะเป็นแนวรับแข็งแกร่งแต่ว่าถ้าหลุดก็ยังมีโอกาสไหลลงไปเรื่อยๆและโอกาสอาจจะเห็นสามสิบสามบาท ส่วนแนวต้านสามสิบสามบาทแปดสิบสตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ